สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ คุณบังคับหัวใจให้เลิกรักเขาไม่ได้ยังไง เขาก็บังคับหัวใจให้รักคุณไม่ได้ อย่างนั้นแหละครับ ความรู้สึกมันบังคับกันไม่ได้ รักเขาข้างเดียวว่าแย่แล้ว เมื่อรวบรวมความกล้าทั้งหมดไปสารภาพรักแต่กลับโดนปฏิเสธ ทั้งหน้าชา ทั้งหน้าแตก ควรทำอย่างไรดี ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ วิธีวางตัว เมื่อบอกไปว่ารัก แต่เขาไม่รักตอบ นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าทำให้เขารู้สึกผิด คุณไม่ได้ผิดที่รักเขา แล้วเขาก็ไม่ผิดเหมือนกันที่ไม่ได้รักคุณ ไม่มีใครบังคับความรู้สึกใครได้ อย่าร้องไห้ฟูมฟาย หรือทำอะไรให้เขาต้องรู้สึกผิด และโทษตัวเอง เมื่อตัดสินใจบอกรักก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วย หากเขาจะไม่รักตอบ มองในแง่ดี ก็ดีกว่าให้เขาฝืนใจคบกับคุณ ทั้งๆที่ไม่ได้รักกันครับข้อที่สอง ทำตัวปกติ ในกรณีที่จำเป็นจะต้องเจอกันอยู่ อย่างเช่น เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน ทำงานร่วมกัน อย่าทำตัวแปลกไปจนผิดสังเกต จะทำให้เขารู้สึกอึดอัด หรือทำให้มองหน้ากันไม่ติด ถึงแม้มันจะรู้สึกแปลกที่ต้องทำตัวเหมือนเดิม ทั้งที่เพิ่งบอกรักไปก็ตาม ทางที่ดีก็ทำตัวเฉยๆไป แต่ไม่ต้องเฟก ทำตัวร่าเริง เศร้าได้ แต่อย่ามากมายกันนะครับข้อที่สาม ถอยมาตั้งหลัก สำหรับคุณสาวๆที่ใจไม่แข็งพอ รู้สึกว่ามันยากเกินไปที่จะฝืนยิ้มให้เขา ทั้งทั้งที่แทบอยากจะร้องไห้ ก็ถอยออกมาตั้งหลักก่อนครับ อย่าเพิ่งเจอหรือคุยกับเขา ถ้าไม่จำเป็น จะทำให้คุณตัดใจได้ง่ายกว่า รู้สึกโอเคแล้ว ค่อยเจอกันทีหลังก็ได้ครับ ข้อที่สี่ เปิดใจ อย่าให้การอกหักจากเขามาทำให้คุณปิดตัวเอง ไม่กล้ารักกับใครอีก คุณอาจจะเจอคนที่ดีและเหมาะสมกับคุณมากกว่าเขาก็เป็นได้ การเปิดใจรักใครใหม่สักคน จะทำให้คุณตัดใจได้เร็วขึ้น แต่ก็อย่าคบใครเพื่อลืมอีกคนกันนะครับ สงสารใจคนที่รักคุณจริงๆบ้างครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ วิธีวางตัว เมื่อบอกไปว่ารัก แต่เขาไม่รักตอบ และนี่คือวิธีวางตัวของนางพญานกที่เรานำมาฝากกัน แม้จะพลาดหวังจากคนนี้ โอกาสหน้าก็ยังมีสู้ต่อไปกันนะครับ คุณสาวๆ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ